สวัสดีครับ รังบอนคอนหวันนะครับ วันนี้มีดอกบอนสีนะครับ ที่ผมผสมไว้เมื่อวานนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองวันถัดมา เกสรตัวผู้จะบาน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บเกสรตัวผู้เอาไว้ใช้งานกันครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไว้เป็นตัวเลือกในการที่จะไปผสมกับดอกบอนสีของตัวเมียในวันอื่นต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งครับ เมื่อวานผมได้ทำการผสมเกสรบอนสีนะครับ กับต้นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ต้นนี้นะครับ ได้ทำการผสมเกสรตามที่คลิปที่ผมได้เคยแนะนำวิธีการผสมเกสรดอกบอนสีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่สองแล้ว เกสรตัวผู้จะบาน ลักษณะของเกสรตัวผู้ก็จะเป็นมีฝอยๆอย่างเงี้ยนะครับ ข้างล่างนี่คือเกสรตัวเมียนะครับ ส่วนนี้คือเกสรตัวผู้ ผมได้ทำคลิปสอนวิธีการเก็บเกสรตัวผู้แล้วก็ผสมตัวเองไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บเกสรตัวผู้ของดอกบอนสีต้นนี้นะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ เพื่อจะเอามาผสมกับ บอนสีต้นอื่นที่มีดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแสดงวิธีการเก็บเกสรตัวผู้ให้ชมกันอีกครั้งนะครับ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยากครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้พู่กันนะครับ พู่กันค่อยๆปาด เก็บเกสรนะครับ ค่อยๆนะครับ ไม่งั้นเกสรจะร่วงหล่นหมดเลย เก็บแล้วก็เอามาใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ภาชนะทึบที่มีฝาปิดมิดชิดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆนะครับ เนี่ยครับ จะมีหล่นไปบ้าง เก็บให้ได้มากที่สุดครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราค่อยๆเก็บ เบาๆมือนะครับ แล้วก็นำเกสร ใส่ภาชนะ หรือตลับที่มีฝาปิดนะครับ แล้วเราก็เอานำไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับก็จะเป็นการรักษา อายุของเกสรนะครับ ก็จะเก็บได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าเกินกว่านี้มันก็อาจจะ เชื้อก็อาจจะลดน้อยลงนะครับ ประสิทธิภาพไม่ได้ดีเท่ากับ ของใหม่ๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูในวันพรุ่งนี้อีกทีนะครับว่า เขาจะมีเกสรตัวผู้ผลิตเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่า ยังมี ละอองเกสรตัวผู้ออกมา เราก็สามารถเก็บได้อีกนะครับ เราสามารถเก็บนำมาใช้ได้อีก แล้วเราก็ เอาไว้ใช้เพื่อผสม กับ เกสรตัวเมียนะครับของดอกอื่นๆต่อไป ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันด้วยนะครับ จะนำเทคนิคเรื่องราวการเลี้ยงบอนสี และ เคล็ดลับดีๆนะครับนำมาลงให้ชม แล้วก็ฝากติดตาม เพจ Facebook รังบอนคอนหวันด้วยครับ จะมีบอนสีคัดเกรดจำหน่ายนะครับลงอยู่เรื่อยๆ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันบ้างนะครับ สวัสดีครับ